นายดันแคน สมิธ เลขาธิการหน่วยงานด้านการดูแลสวัสดิภาพของประเทศอังกฤษออกมาแถลงว่าชาวอังกฤษควรหางานทำโดยเฉพาะงานประจำเพื่อดูแลความมั่นคงทางการเงินของตนเองท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจให้มากขึ้นไม่ควรที่จะรอคอยความช่วยเหลือด้านสวัสดิการจากรัฐบาลเพียงอย่างเดียวเพราะเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ยั่งยืน ทั้งนี้ทางการอังกฤษเปิดเผยว่าแม้ตัวเลขอัตราการว่างงานในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจะลดลงถึงร้อยละ แปดจุดสอง หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนแต่ตัวเลขของผู้ว่างงานในระยะเวลายาวนานเกินหนึ่งปีขึ้นไปนั้นกลับเพิ่มสูงขึ้นกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คนรวมเป็นจำนวนกว่า แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนซึ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ สิบหก ปีของอังกฤษ นอกจากนี้ตัวเลขของผู้ที่มีงานประจำในอังกฤษยังลดลงกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนทำให้เหลือประชากรที่มีงานประจำเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนทั่วประเทศซึ่งหมายความว่าชาวอังกฤษกำลังหันไปสู่การทำงานในรูปแบบพาร์ทไทม์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษรายงานว่าตัวเลขของการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ว่างงานในอังกฤษประจำเดือนมีนาคมนี้ยังสูงถึง แปดสิบ ล้านบาทซึ่งเป็นอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆนานติดต่อกันกว่า หนึ่ง ปีแล้ว โดยนายดันแคนกล่าวว่าปัญหาดังกล่าวเกิดจากกลยุทธ์ที่วางไว้โดยรัฐบาลพรรคแรงงานก่อนหน้านี้ที่จัดสรรงบประมาณเพื่อเพิ่มงบสวัสดิการแก่ชาวอังกฤษถึงร้อยละสี่สิบพร้อมเพิ่มเงินช่วยเหลือในการลดหย่อนภาษีอีกกว่า สี่จุดเจ็ด ล้านล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งนายดันแคนชี้ว่าการใช้กลยุทธ์ดังกล่าวนั้นทำให้รัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้อย่างแท้จริงและยังทำให้ชาวอังกฤษมีค่านิยมในการพึ่งพารัฐบาลมากจนเกินไป